สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องครีมแฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่ควานก็จะมา ทำคลิปสั่งจองออเดอร์อาหารช้างให้กับครอบครัวน้องครีมนะคะ
เอา
มีมีน้องช้างทั้งหมดสี่เชือกนะคะ ครอบครัวของน้องครีม ดูน้องครีมนะคะโอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ เชือกแรกก็คือ
ไปบนดอกยี่
แม่เบอร์ดี้นะคะ
เอา
เชือกที่สองก็น้องครีม เชือกที่สามก็แม่ลินลินแม่ของน้องครีมนะคะ
สูงบน
เชือกที่สี่ก็โดโด้นะคะ ครอบครัวของน้องครีมตกงานมาจากพัทยานะคะ มีทั้งหมดสี่เชือกนะคะ
บนสูงดินสูงดิน
เนื่องจากเนื่องจากว่ายอด sub ของช่องน้องครีมยังไม่ถึง หนึ่งพัน sub นะคะ แม่ควานก็เลยมาทำเป็น ออเดอร์สั่งอาหารช้างผ่านสื่อออนไลน์นะคะ นี่นะคะ
บนสูง
เลขที่บัญชีเบอร์โทรของแม่ควานนะคะหนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะ
กินกล้วยหน่อยสิ
นี่หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะ มีน้องช้างสะสี่เชือกนะคะ
กล้วยน้อย
นี่ครอบครัวของน้องครีมที่ตกงานมาจากพัทยานะคะ มีทั้งหมดสี่เชือกนะคะ นี่คืออาหารของเรานะคะ มีกล้วย มีแตงโม มีมันแก้ว มีข้าวโพดนะคะ หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนน มีน้องช้างสี่เชือกนะคะ ที่ตกงานมาจากพัทยานะคะ
กินกล้วยหน่อย กินกล้วยน้อย
ฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะ ช่วยอุดหนุนช้างตกงานมาจากพัฒนาพัทยาด้วยนะคะ
บนสูงดิน
มีน้องช้างสี่เชือกนะคะ ไหนน้องครีมขอขอกล้วยกินยังไงทำยังไงคะ
กินกล้วยน้อย
อุ้ยน่ารักมากเลยนะคะ น้องครีม
ขอกล้วยน้อยกินกล้วยน้อย
อุ้ยมีแต่เชือกน่ารักน่ารักมากเลยนะคะ
อ่า
น้องช้างก็ยังรอความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องช้างทั้งสี่เชือกนี้ด้วยนะคะ ครอบครัวของน้องครีมนะคะ มีสี่เชือกนะคะ อาหารของเราก็ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะ มีน้องช้าง ยืนรอกินอาหารอยู่สี่เชือกนะคะ เชือกแรกก็แม่เบอร์ดี้ เชือกที่สองน้องครีมหูน่ารักมากเลยนะคะ เชือกที่สามก็แม่ลินลินแม่แท้ๆของน้องครีมนะคะ เชือกที่สี่โดโด้นะคะ ที่ตกงานมาจากพัทยา ครอบครัวของน้องครีมก็มาจากพัทยานะคะ มีสี่เชือกนะคะ ยืนรออาหารหวานๆจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะ ฝากช่วยอุดหนุนเป็นกำลังใจให้ช่องน้องครีมแฟมิลี่ด้วยนะคะ นี่นะคะ น้องครีมจ๋าสวัสดีค่ะ
ส วยสวย
ไหนสวัสดีขอกินยังไงคะ
สวยแล้ว
น่ารักมากเลยนะคะน้องครีม
เสียงเลย
นี่น่ารักมากเลยนะคะอุ้ยดู
กล้วยหน่อย กินกล้วยหน่อยเหรอ อ่าสวัสดี้ค่ะ
อุ ย
ครับหน่อยดู ครับ
อุ้ยโดโด้ก็สวัสดีเป็นนะคะ
ครับกล้วยหน่อย
เป็นทุกเชือกน่ารักมากทุกเชือกเลยนะคะ
ครับหน่อยดูหน่อย
ครับ
โอ้ยดูดูนะคะโอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ
เสียงด้วย เสียงด้วยล่ะ
โอ้ยดูแม่ลิ้นลิ้นนะคะ
ถึงบน
โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะทั้งสี่เชือกนะคะยืนรออาหารหวานๆจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวน้องครีมด้วยนะคะอาหารช้างออนไลน์ตะกร้าละห้าสิบคะแนนเท่านั้นนะคะ มีน้องช้างอยู่สี่เชือกนะคะยืนรออาหารหวานๆจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญนะคะนี่นะคะคือครอบครัวของน้องครีมนะคะ อาหารของเราก็หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนเท่านั้นนะคะ นี่นะคะอาหาร กล้วยอ้อย แตงโมมันแก้วข้าวโพดนะคะ นี่คือออเดอร์นะคะวันนี้ คุณพ่อคุณแม่สามารถสั่งจองมาได้ที่ นี่นะคะแม่ควานก็จะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนะคะติดต่อผ่านแม่ควานได้เลยนะคะ แม่ควานก็จะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนะคะหนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องครีมด้วยนะคะ ดูน้องช้างนะคะ ความน่ารักของครอบครัวของน้องครีมนะคะ ดู ดูน้องครีมนะคะ อุ้ย
ครับน้อย
น่ารักมากเลยนะคะครอบครัวน้องครีมมีสีเชือกอุ้ยอุ้ยขอกล้วยแล้วค่ะ
ตาหวานด้วย ตาหวานน้อย ตาหวานหน่อยเนอะกินกล้วยหน่อยเนอะ
อุ้ยอุ้ย
กินกล้วยหน่อยกินกล้วย
อุ้ยน้องครีมหิวแล้วคะ อุ้ยอุ้ยดูดูท่าขอกล้วยกินน้องครีมนะคะ
กล้วยหน่อย กล้วยเหรอ
อุ้ยน่ารักมากเลยนะคะครอบครัวของน้องครีมอุ้ยเต้นก็ได้ด้วยนะคะ
กล้วยหน่อย ตาหวานหน่อย ตาหวานเหรอ
อุ
ปิ้งหน่อยบน้ตู้ตาหวานเอ้า
ย อุ้ยอุ้ย น่ารักมากเลยนะคะ
อ่า
เป็นกำลังใจให้ช่องน้องครีมแฟมิลี่ด้วยนะคะมีน้องช้างสี่เชือกนะคะที่ตกงานมานะคะ นี่นะคะความน่ารักของครอบครัวของน้องครีมนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนเท่านั้นนะคะพ่อควานก็ตกงานมาจากพัทยานะคะยังไม่มีอาหารให้น้องช้างกินเท่าไหร่นะคะ หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนนะคะเป็นกำลังใจให้น้องช้างทั้งสี่เชือกนี้ด้วยนะคะยืนรออาหารหวานๆจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะเมตตาน้อง น้องช้างครอบครัวของน้องครีมด้วยนะคะ ความน่ารักของครอบครัวของน้องครีมนะคะ แม่ควานก็เอาความน่ารักของครอบครัวของน้องครีม คะแนน อาหารช้างออนไลน์ก็ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนเท่านั้นนะคะ มีน้องช้างอยู่สี่เชือกนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องช้างทั้งสี่เชือกนี้ด้วยนะคะพ่อควานก็ตกงานมาจากพัทยายังไม่มียาไม่มีอะไรให้ช้างกินสักเท่าไหร่นะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องครีมด้วยนะคะแม่ควานก็จะปักหมุดเลขที่บัญชีเบอร์โทรไลน์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิป ออเดอร์อาหารช้างนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องครีมแฟมิลี่ด้วยนะคะ
บนสูงบน บน ขาหน่อยบนลิ้น เสียงหน่อยแล้ว บนสูง
ดูความน่ารักของน้องช้างทั้งสีนะคะขออาหาร น้องครีมขอบคุณสวยๆหน่อยโอ
อะไรเก็บ้
ยน่ารักมากเลยนะคะ
เสียงด้วย
แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากติดตาม น้องครีมแฟมิลี่ด้วยนะคะแม่ฟานก็ขอขอบคุณมากค่ะ